วันนี้เจ๊หมูมาแจกไอเดียพิซซ่าหน้าฟิวชั่น แปลกใหม่และอร่อยมาก ขายดีจนต้องบอกต่ออย่างแน่นอน แป้งพิซซ่าเจ้าประจำ นึกถึงแป้งพิซซ่าต้องที่นี่เท่านั้น โรงงานแป้งพิซซ่าสำเร็จรูป Pizza Crust ยี่สิบหก จ้า แป้งพิซซ่าจากโรงงานใหญ่ได้มาตรฐาน มีให้เลือกหลายขนาด แป้งนุ่มมาก อบทิ้งไว้ไม่แข็ง บรรจุมาในกล่องสวยชิคน่าซื้อสุดๆ และนี้จ้ะซอสพิซซ่ารสชาติสุดนัว อร่อยกลมกล่อมที่สุดเท่าที่เดียนเคยลองมาเลยนะ วันนี้มาแจกทั้งหมด สาม หน้าจะเป็นอะไรบ้างนั้นไปเริ่มกันเลยจ้า มาเริ่มที่พิซซ่ากุ้งชีสไข่กุ้ง เตรียมแป้งพิซซ่า Crust ยี่สิบหก แผ่นบางให้พร้อม ทาซอสพิซซ่าทางร้านลงไป ตามด้วย Thousand Sauce สุดนัว มายองเนสรสชีส ขูดมอสซาเรลล่าชีสลงไปให้ฉ่ำๆ จากนั้นนำเข้าเตาอบที่ สองร้อยห้าสิบ องศาเวลา สี่ นาทีนะจ๊ะ ครบเวลาแล้วนำมาแต่งหน้ากันเลย วางเรียงกุ้งลงไปให้สวยงาม ใส่ชีสบนตัวกุ้งและ burn ไฟให้หอมกลุ่น วางไข่กุ้งฉ่ำๆ วาซาบินิดหน่อย เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เก๋ไก่แปลกใหม่น่าทานสุดๆ ไปต่อกันเลยที่พิซซ่าไก่ป๊อปชีสยืด เตรียมแป้งพิซซ่า Crust ยี่สิบหก แป้งหนานุ่มให้พร้อม ทาซอสพิซซ่าของทางร้านลงไป วางไก่ป๊อปให้ทั่วๆ ราดมายองเนสรสชีสและ Thousand Sauce สุดนัว จากนั้นขูดมอสซาเรลล่าชีสลงไปให้ฉ่ำๆ วางไก่ป๊อปเพิ่มความปัง นำเข้าเตาอบที่ สองร้อยห้าสิบ องศาเวลา สี่ นาทีนะจ๊ะ เรียบร้อยพร้อมขายพิซซ่าไก่ป๊อปชีสยืด ฟินมากเลยค่ะ หน้าสุดท้ายพิซซ่านูเทลล่ากล้วยมัชเมลโล่ เตรียมแป้งพิซซ่า Crust ยี่สิบหก แผ่นบางให้พร้อม ทาเนยให้ทั่วทั้งแผ่น จากนั้นนำเข้าเตาอบที่ สองร้อยห้าสิบ องศาเวลา สี่ นาที เมื่อครบเวลามาตกแต่งหน้าได้เลย ทานูเทลล่าให้ทั่วแผ่นเลยจ้ะ วางกล้วยลงไปตามชอบนะ เรียงมาร์ชเมลโล่ให้สวยงาม จากนั้นนำไปอบจนมาร์ชเมลโล่พองตัวยืดฉ่ำ เป็นพิซซ่าหน้าของหวานที่อร่อยมากเลยค่ะ พิซซ่าทั้งสามหน้าปังสุดๆ ต้องทำตามแล้วนะจ๊ะ ส่วนใครสนใจสั่งซื้อแป้งจากโรงงานแป้งพิซซ่าสำเร็จรูป Pizza Crust ยี่สิบหก สั่งซื้อตามพิกัดนี้ได้เลยจ้า